สวัสดีค่ะ วันนี้ออฟมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์มาฝากนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ ที่กิจกรรมแรกนะคะ ก็คือการทำบุญใช่ไหมคะคำว่าพิธีการทางศาสนาก่อนเลยนะคะ เป็นคำนามนะคะ เขาใช้คำนี้ค่ะ merit making ritual merit making ritual คำว่า ritual ก็จะแปลว่าพิธีการทางศาสนานะคะ แล้วไปที่นั่นก็ต้องทำบุญใช่ไหมคะ verb ทำบุญค่ะ make merit make merit โอเค กิจกรรมต่อมานะคะ ก็จะเป็นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ก็ตาม verb เลยนะคะ ตรงไปเลยก็คือเทน้ำใส่มือของผู้สูงอายุนะคะ ก็จะเป็นคำนี้ค่ะ pour water on the hands of revered elders โอเค pour water on the hands of revered elders สังเกตนะคะออฟใช้คำว่า elders นะคะ แทนคำว่า old persons นะคะ ซึ่งมันสุภาพกว่าค่ะ เพราะว่าคำว่า old persons นะคะ เป็นคำที่ไม่สุภาพเลยนะคะ เลือกใช้คำว่า elders เติม s นะคะ เพราะว่ามีหลายคนเนาะ ก็ใช้แทนคำว่า old persons จะดีกว่านะคะ ก็จะเป็น revered elders ก็จะหมายความว่าผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ ผู้สูงอายุที่เราเคารพนับถือนั่นเองนะคะคำว่า revered แปลว่าที่เคารพนับถือค่ะ โอเค และหลังจากนั้นเราก็ต้องขอพรเขาใช่ไหมคะ ขอพรคือ ask for blessing ask for blessing โอเค กิจกรรมต่อมาค่ะ ก็จะเป็นการสาดน้ำเป็นชื่อกิจกรรมก่อนนะคะ กิจกรรมสาดน้ำก็ใช้แบบนี้เลยนะคะว่า water splashing โอเค water splashing แล้วถ้าเกิดว่าเราจะสาดน้ำค่ะ ก็จะเป็น verb นะคะ คือ splash water อ่ะสมมุติว่าถ้าเราไม่อยากให้ใครมาสาดน้ำเรา เราพูดแบบนี้ก็ได้นะคะ Please don't splash me. Please don't splash me. ก็ลองดูนะคะ กิจกรรมพวกนี้นะคะ เอาไปใช้ในวันสงกรานต์ได้เลย เพื่อจะเอาไปเล่าให้คนต่างชาติฟังนะคะ ก็ Happy Songkran Day ลองเอาไปใช้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ